สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันอีกสักหนึ่งบรรยากาศค่ะ เดี๋ยวมาลาบไก่กินกันค่ะ ยายสนใส่เกลือ ใส่ผงนัว แล้วก็ตามไปด้วยน้ำมะนาว ก่อนที่เราจะไปคั่วไก่ให้สุกค่ะ ต้องบีบน้ำมะนาวลงก่อนค่ะ ลาบหมูลาบไก่ลาบปลาทุกอย่างค่ะ ยายสนจะใส่น้ำมะนาวไปคั่วลงไปอย่างนี้ เนื้อหมูเนื้อปลาเนื้อไก่ก็จะนุ่มค่ะ หนังจากคลิปที่แล้วที่เราตัดเอาไว้นั่นแหละค่ะ เราก็มาต่อในคลิปนี้ ก็เอาน้ำต้มไก่นั่นแหละค่ะ ลงไปคลุกเคล้า แล้วก็คั่วให้สุก ตามไปด้วยข้าวเหนียวค่ะ เดี๋ยวเราจะนึ่งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวของเราก็นี้แหละค่ะ ใช้ตะแกรงกรองกะทินึ่งค่ะ ไม่มีหวดไม่มีมวยค่ะ อยู่ที่นี่ มีแต่ตะแกรงกรองกะทินี่แหละค่ะ อเนกประสงค์ไปเลยค่ะ ใช้ได้หลายรูปแบบ อันนี้ไก่เราก็เริ่มจะสุกแล้วค่ะ ยายสนบีบน้ำมะนาวใส่ เอาเกลือลงไป อันนี้จะทำให้เนื้อนุ่มค่ะ เนื้อไก่นุ่ม เป็นหมูเหมือนกันค่ะ พวกเนื้อหมูก็จะไม่หดก็จะนุ่ม แล้วก็ตามไปด้วยหนังไก่ที่เราหั่นเอาไว้ตั้งแต่คลิปที่แล้ว แล้วก็มาคั่วคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ สำหรับหนังไก่เขาสุกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาคั่วให้เขา เครื่องปรุงเข้าน้ำเข้าเนื้อนั่นเองค่ะ อันนี้ก็นึ่งข้าวเหนียวไว้รอเลยค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งแป๊บเดียวก็สุกค่ะไม่นานค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้นึ่งเยอะ นึ่งกินคนเดียวสองคนอะไรก็ทำแบบนี้ง่ายดีค่ะ อยู่ที่บ้านเราก็ บางทีบางคนบางท่านเนาะหวดอาจจะไหม้ทิ้ง เอานี่เลยค่ะ ที่กรองกะทินี่แหละค่ะ นึ่งแป๊บเดียวค่ะ นุ่ม
Sinä tulee jo.
อ้าวคุณ ตามาแล้วจ้ะ อืม
อืม ป้าป่ามาจากตลาดแล้ว มาลู่และนิดา วัดตู้ยอ คุณตาไปซื้อกับข้าวมายายไม่ได้ไปด้วย น้องนิดนัดบ่ายสองคุณตามาแล้วบ่ายโมง ดูนอกบ้านนิดนึงค่ะทุกทีเห็นแต่นอกบ้านวันนี้ยังไม่ได้ส่องเลย แดดจ้าเลยค่ะ นี่ค่ะถ้าแดดแบบนี้แล้วก็มีลม หิมะก็ยุบวบวบเลยค่ะ นี่แหละค่ะที่ว่ายายสนคลิปที่แล้วยายสนเลาะเอาเนื้อเนื้อไก่ อกไก่เนาะค่ะเนาะ ส่วนเนื้ออื่นๆเราก็กินเอง ต้มกระดูก หม้อเบลอเบล่านี่เป็นของคุณตาค่ะค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการเด้อค่ะเด้อ วันนี้ก็มาลาบไก่กินกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่าเราทำกันแบบไหนทำตามมีตามเกิดอีกเหมือนเดิมค่ะ ข้าวคั่วกระบาดสุดท้ายพอดีพี่น้องเอ๋ย อืม พอรู้ว่าเป็นข้าวคั่วเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวคั่วก็หมดอันนี้ก็หอมจ้ะ หอมเราไม่มีต้นหอมอันนี้จะเป็นหอมที่ว่าหอมหัวใหญ่แต่ว่าจะเป็นที่ว่า มันไม่ไม่ใช่หอมที่เราใส่แกงเด้อหอมจะหวานอันนี้เขาเรียกหัวหอมหวานจ้ะ อืมอืมอืม โอ้โห น้องนิดกำลังเดินทางมาใกล้จะถึงแล้ว ตอนแรกยายสนว่าจะไปเมืองกับคุณตา กลัวจะกลับมาไม่ทันน้องนิดมาก็เลยไม่ไปคุณแต่คุณตามาถึงบ้านก่อนแล้ว นึ่งข้าวเหนียวไว้รอทำลาบไก่ไว้รอ เดี๋ยวมากินด้วยกันเด้อค่ะเด้อ ผักหมี่ก็ไม่มีเหมือนบ้านเราหรอกก็กินตามมีตามเกิดอีกเหมือนเดิม ชิมก่อนพี่น้อง เอามาชิมก่อนสักนิดนึง ว่าเป็นไงแต่ไม่จ้ะ อืออร่อยมันเป็นไก่เหนียว คุณตาได้มาเยอะเลยอันนี้เนย โย่ที่น่ารักจ้ะ โอ้ยคุณตาซื้อตับมาให้ด้วยตับหมู ตับเนื้อนั่นแหละค่ะอันนี้ข้าวปาดจ้ะอันนี้ข้าวปาด นม อันนี้ก็จะอาหารของคุณตาอันนี้เป็น อันนี้เป็นไอ้นั่นเด้อค่ะเด้อเขาเอาทำด้วยเลือดหมูนะคะเลือดวัวนั่นแหละค่ะ ก็ ถูกมากคือแอปเปิลที่นี่ค่ะ ส้ม
แล้วก็มันแล้วก็หอม พอดีหัวหอมหมดพอดี นี่แหละค่ะ เอาเงินให้จากคลิปที่แล้วก็ได้มานี่แหละค่ะ ก็มีอะไรเราก็มาแบ่งกันกินสองตายาย อยู่กันแบบนี้แหละค่ะ ลิ้นกับฟันก็รักกันเหมือนเดิม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกคลิปนะคะ
Nämä on, nämä on herkku.
กล้วยกล้วย หิวหิวหิว
Mitä syöt? Onko riisiä vai mitä?
ตาตาแมรี่สิกินเป็นไหม กินข้าวเหนียวเป็นไหม ก็ได้สลัดมา ช่วงนี้เริ่มมีแดดส่องแล้วค่ะ ตามหน้าตรงหน้าต่างก็พอมีแสงแดดแล้ว ก็ดีขึ้นมาหน่อยเด้อค่ะเด้อ มีแสงแดดมันก็ช่วยได้เยอะ เลย
Minä syön tää lopun huomenna.
อ่า
Mitä?
<laughs> คุณตา คุณตาชิมข้าวเหนียว สงสัยว่าอร่อย เดี๋ยวจะกินหมดเด้อ เดี๋ยวฉันจะกินพรุ่งนี้อีกให้จนหมดว่างั้น อร่อยไหม
อร่อยไหม Tämä on อร่อย riisi.
Ennen minä sanoin, sinä maista, sinä ei maistanut.
No onko?
Mutta ei sano ei.
On minä syön. Nyt minä syön tämän kaikki.
<laughs> จะบอกอีทีนี้หวงเลยพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวอร่อยจังว่า ข้าวเหนียวอร่อยแล้ว นู่นน่ะซ่อมจิ้มมับจิ้มมับเลยอีทีนี้ กินกับไก่ที่ยายสนต้มนั่นแหละ น้องนิดก็มาถึงแล้วค่ะ น้องนิดก็ลงรถมาก็เลยมาเลยค่ะ คุณตาก็กำลังกินมั่มมี่ มั่มมี่ก็คือว่าขนมปังดำที่ว่าแป้งนั่นแหละค่ะ เขาเอามาทำเป็นข้าวปาบ ยายสนก็เลยเรียกแบบนี้ บ้านน้องนิดอยู่ฝั่งตรงนู้นนะคะ ฟากทางรถไฟอีตรงที่ว่า มองเห็นไอ้โรงฟืนของเพื่อนบ้านนะคะ สีเหลืองๆนั่นแหละค่ะ ฟากทางรถไฟ รถไฟก็กำลังวิ่งมานั่นแหละค่ะ ตรงนั้นแหละค่ะ บ้านน้องนิดอยู่ เราอยู่คนละฟากฝั่งทางรถไฟค่ะ ก็วานให้น้องนิดมาทำธุระให้นิดนึงเกี่ยวกับทางโทรศัพท์นะคะ ยายสนไม่กล้าทำเองก็เลยวานน้องเขามาทำให้ โอเคนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาว สวัสดีค่ะ